รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ทีมงานทุกคนพร้อมไหมคะ มีแอมกับหนูนิ่งๆ พร้อมแล้วนะ
Standby ครับ
โอเค standby ค่ะ แล้วคุณกับลูกๆสิคะที่รับชมอยู่ทางบ้านล่ะคะ พร้อมร่วมสนุกไปกับรายการ The Animal ลาคนได้พักสัตว์ได้เที่ยวกันหรือยัง บอกเลยค่ะว่าทริปของวันนี้นะคะมันไม่ธรรมดา เพราะว่ามีแอมกับหนูนิ่งๆเนี่ยเรายกขยงลูกๆสีคะที่หลากหลายสายพันธุ์ไปท่องเที่ยวกับกิจกรรมนี้
ต้องบอกก่อนนะว่าครั้งนี้คือครั้งแรกของครอบครัวเราเลย
เป็นโอกาสที่ดีสำหรับเขาเลยฮะ
รักเขาเหมือนลูกเงี้ยค่ะ อยากให้น้องเขารู้จักเข้าสังคมค่ะ แล้วก็อยากพาเขามาเที่ยว
ก็เราก็ถือโอกาสเนี้ยพาสมาชิกทั้งครอบครัวได้ออกมาเที่ยวพร้อมๆกัน
อยากมาให้น้องเขาได้มาเจอเพื่อนๆเยอะๆอะค่ะ
เพราะว่าปกติแล้วเขาไม่ค่อยได้ออกมาอย่างนี้ฮะ
ให้เขาอยู่ร่วมกันได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ทุกคนรักน้องหมาเหมือนกันจริงก็คือทุกคนมีหัวใจเดียวกัน
พี่ตั้งใจมาตั้ง5 ปีแล้วนะ ได้มาดีใจที่สุดเลย
ต่อให้เราแห้วไม่ได้อะไรกลับไปเราก็คุ้มแล้ว
ร่วมยกทัพหรรษาโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All
สำหรับจุดนัดพบของเราในทริปนี้นะคะ ที่นี่อยู่ต้องทำตัวพร้อมนิดนึง นั่นก็คือพัตโตชิโนไลฟ์สไตล์มอลล์แห่งแรกและแห่งเดียวในย่านพระราม2ค่ะ ส่วนจะมีผู้โดยสารท่านใดไปร่วมทริปกิจกรรมกับเราบ้างนะคะ ไปทำความรู้จักกันก่อนเลย และตอนนี้นะคะเสียงเห่าเรา ดังมากขึ้นมากนะคะ อยากให้กล้องแพนไป โอ้ไม่ธรรมดา บ้านลายสีแดง
อันนี้ชื่อกิฟค่ะ อันนี้ป้า นี่แม่ค่ะ แล้วก็นั้นน้องเก๋ค่ะ ส่วนตัวนี้เจ้าวายร้าย
ชื่ออะไรเราชื่ออะไร
วายร้ายนิสัยยังไงคะ
ขี้เล่นขี้เล่นขี้เล่น หัว
ไม่ได้ดุไม่ได้ร้ายเหมือนชื่อ
อาการคืออะไรคะ เอาง่ายๆอาการดื้อโอเค ทุกคนอาการดื้อ
น้องวายร้ายนี่ สุดยอด บ้านน้องมอคค่านะคะ คุณแม่ชื่อมินี่ค่ะ
มาจากจังหวัดอะไรคะ
มาจากจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะพาน้องมาเจอเพื่อนๆน้องหมาตัวอื่นๆเพราะว่าน้องเนี่ยไม่ค่อยชอบทรายด้วยกันเห็นทรายแล้วก็แบบ พอ เขาหล่อกว่าไม่ชอบ
พี่มอคค่านิสัยยังไงคะ
คำเดียวเลยค่ะ ดื้อ หนีออกจากบ้านก็เก่งชอบหนีไปเที่ยวป่าเที่ยวหลังบ้านติดแม่น้ำก็ว่ายเล่นแบบกลับมา มอกไม่กลัวแม่เหนื่อยแบบเปิดโคลนเปิดอะไรเพิ่งอาบน้ำเมื่อวานพี่แกหนีอีกแล้วอ่ะก็แบบชอบเล่นน้ำแบบควายควาย
แล้วตอนนี้นะคะเราอยู่กับบ้านที่มียอร์กเชียร์มากที่สุดในทริป คุณแม่แอบบี้ทีมสี
แดงเย้ น้องๆ อันนี้ชื่ออินดี้ ออดี้
พี่ขเยน แล้วก็คุณแม่แอบบี้
ทำไมพี่อ้อถึงคิดที่จะพาเด็กๆ มาเที่ยวมาร่วมกิจกรรมกับเราคะ
เล็งทุกปีเลย แต่ไม่ได้มาสักที แต่ตั้งใจจ้องรายการคุณแอมมา 5 ปีแล้ว เจอสาวๆตื่นเต้น
บ้านจุ้มปุ๊ก
จิ้มลิ้ม
ทีมสีฟ้า
เย้ คิดว่าบ้านเนี้ยน่าจะพาน้องไปเที่ยวอยู่แล้ว แต่ว่าการพามาเป็นครอบครัวแบบนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ดีค่ะ ชอบเพราะว่ามันมีเพื่อนมาเยอะแยะมากมายมีหลายเผ่าพันธุ์ <laughs> เพราะว่าเราไปคนเดียวเขาก็เหงาอ่ะ มีกันแค่สองคนมาอย่างนี้ก็ดีค่ะ
เรามาอยู่กับบ้านที่มี น้อง
น้องถุงทองอายุ 8 ขวบ เป็นคนที่เก็บตัวมากไม่เอาใคร แต่อยู่ในบ้านนี้นะเสียงแป๊ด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 ออกข้างนอกแล้ว เงียบ
ตอนนี้นะคะเราเหลือผู้ที่ลงทะเบียนอีกไม่กี่ท่านแล้ว อันนี้บ้านอะไร บ้านคุณแม่อะไร
บ้านขนมจีนสีเหลืองสู้
น้องหมาชื่ออะไรบ้าง
อันนี้แหนม คุกแหนมคุกอันนี้น้ำพริก ส่วนอันนี้ขนมจีนครับ
ได้ค่ะว่าบ้านนี้นะคะ นอกจากจะเป็น Big Family แล้วนะคะ ยังมาจากสถานที่ที่ค่อนข้างไกลอยู่ที่ไหนเอ่ย
อุดรธานี
ก่อนมาได้ข่าวว่าสภาพร่างกายและการทำงานต้องรีบเคลียร์มาก
เคลียร์ ประชุมที่แบงค์เสร็จ4 ทุ่ม
เดินทางกี่โมงคะ
6 ทุ่ม
เดินทางออกคือเที่ยงคืนเลยมีเวลา2 ชั่วโมงแล้วพอมาถึงพอโตชิโน่ปุ๊บ
เหนื่อย
บ้านที่เมื่อวานสีชมพูเฮ้
สำหรับสมาชิกทีมนี้นะคะ ได้ข่าวว่ามาไกลมากมาจากจังหวัดอะไรคะ
พิษณุโลกค่ะ
ทำไมถึงแบบสนใจอยากเอาน้องแล้วก็สมาชิกมาร่วมกับกิจกรรมนี้คะ
จริงๆที่บ้านนะมี4 ตัว ตัวใหญ่2ตัวเล็ก2ค่ะ แต่ตัวใหญ่ตัวหนึ่งเขาแก่ละ ส่วนตัวเล็กนี่ก็พาไปเที่ยวประจำเพราะว่าสถานที่ส่วนใหญ่เขาก็รับน้องหมาสุนัขพันธุ์เล็กค่ะ
แล้วทำไมครั้งนี้ถึงเอาน้องมา
อันนี้ไม่ค่อยได้เที่ยวค่ะ อันนี้เป็นแค่ครั้งที่2ของเขา
บ้านแตงๆสีฟ้า เย้ คุณอูค่ะ
พี่วินครับ
พี่วินค่ะน้อง
ปังปังค่ะ นิสัยก็โลกส่วนตัวสูงมาก ไม่ชอบให้ใครเข้าใกล้อะค่ะ แล้วก็จะชอบขู่นะคะ ก็เลยอยากให้เขาแบบมาคุ้นเคยกับเพื่อนๆเยอะๆ จะได้นิสัยดีขึ้น พบปะเพื่อนๆได้เยอะขึ้น
บ้านไซเบอร์ฮัมเมอร์สีเหลืองค่ะ ทำไมถึงพามาเที่ยวทริปนี้กันคะทั้งน้องหมา
ดูนิ่งๆมานานนะคะ ครั้งนี้พอรู้ว่าแบบเปิดจองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เกณฑ์พ่อเกณฑ์แม่ไม่ได้ต้องไปต้องครบ4 คนไม่งั้นเอาลูกขึ้นไม่ไหว
น่ารักมาก
บ้านเบอร์เกอร์จิ้มจุ่มซีฟู้ดเฮ้
สีเหลือง
ยังเอาใหม่ ผมชื่อการ์ดแล้วก็อันนี้เปิ้ลครับ โดยส่วนตัวก็ไม่เคยมาร่วมกิจกรรมเกี่ยวกับ สุนัขมาก่อน และ ครั้งแรกครับก็คือ ดูวุ่นวายดี
ตื่นเต้น
การเตรียมพร้อมของเราเน้นไปทางด้านแฟชั่นอย่างเดียว
บ้านรถถังทีมสีชมพูเฮ้ นิสัยของรถถังค่ะอยากทราบเป็นยังไงบ้างคะ
ซื่อสัตย์มากครับ ถ้าใครมายุ่งกับพ่อเขาไม่ได้เลย เขาจะแบบขู่หวงอะไรพวกนี้ครับ
อะไรทำให้ตัดสินใจมาเที่ยวที่นี่คะ โอ้บอกเลยพิธีกรกับน้องนิ่งๆเลยค่ะ อยากมาเจอน่ารักมากหมานะคะ
นี่ไง บ้านน้องสไปซ่าทีมสีฟ้าค่ะเย้ บอกนิสัยน้องนิดนึงค่ะ
โอ้ยคุณหนูกว่าแม่แม่อีกค่ะ ทานอาหารต้องป้อนอย่างแรก อย่างที่สองก็คือสุขาเคลื่อนที่ค่ะ เขาไปไหนก็ต้องคอยเก็บ
เราอะไรอีกนะ
ถ้าไม่เก็บนี่มองนะจ๊ะแบบเมื่อไหร่จะเก็บอะไรประมาณนี้มีเหลือบด้วยสายตา
มีอะไรจะแก้ตัวไหมคะ บ้านเฮเดนชิโร่ลาเต้สีฟ้า
บ้านเฮเดนชิโร่ลาเต้ทีมสีฟ้า เย้
ชื่อปอยนะคะ น้องหมาชื่อเฮเดนค่ะ
ครับชื่อเป้นะครับ น้องหมาชื่อชิโร่ครับ
วุฒิครับน้องหมาชื่อลาเต้ครับ
คนนี้ตัวชูโรงของบ้านเราเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็เหลือบ้านเลดนะคะ บ้านสุดท้ายที่ยังไม่รู้ตัวว่าสุดท้าย จริงยังไม่รู้ตัว นี่เอ็มไม่ยังไม่รู้เลยว่าเขาลงทะเบียนกันตรงไหน
ใจร้าย
โอ๊ย
บ้านไข่ต้มไข่เจียวทีมสีฟ้า เย้
แนะนำสมาชิกนิดนึงค่ะ ตัวนี้
ไข่ต้ม
อายุ
ขวบกับ 8 เดือน
ตัวนี้ ไข่เจียวค่ะ
2 เดือนนิด
หน้าตาจิ้มลิ้มมาก
ๆหมาหรือคน
นั่น
และนี่คือ สมาชิกทั้งหมดที่ถูกแบ่งกลุ่มออกเป็นทีมสีต่างๆค่ะ
ทุกท่านนะคะณวินาทีนี้นะคะ แทบจะพร้อมกันเกือบหมดแล้วนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะ stand by และนี่คือบรรยากาศนะคะของการเริ่มต้นสตาร์ทนะคะณที่พอโตชิโน่นะคะของกิจกรรมแรลลี่สุดมันสู้กันด้วยเสียงเห่าครั้งที่ 6 นะคะ เราพร้อมที่จะออกเดินทางกันแล้ว ทุกคนขอเสียงหน่อยนะคะ 1 2 3แรลลี่สุดมันสู้กันด้วยเสียงเห่า ทุกวันอังคาร5 ทุ่มครึ่งวันและเวลาสีชมพูค่ะทุกคน มาพบกับนี่แอมและหนูนิ่งๆ ในรายการที่จะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวทั่วไทยค่ะ ไปกับสัตว์เลี้ยงแสนรักกับ The Animal ลันลาคนได้พักสัตว์ได้เที่ยวค่ะ แต่ถ้าบ้านไหนไม่มีลูกๆสี่ขา ก็มาดูความหรรษาของหนูนิ่งๆก็ได้นะคะ
ร่วมยกทัพหรรษาโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All แลนด์มาร์คแห่งใหม่ในเพชรบุรี The Field Animal Stream ศูนย์เช่าวิทยุสื่อสาร Neversight
ขึ้นรถค่ะ เดี๋ยวเราจะสื่อสารกันด้วยวอกกี้ทอกกี้นะคะ เพิ่งเริ่มต้นนะคะของการสตาร์ทนะคะแต่บอกเลยว่าความสนุกมันรอมีอยู่ดังนั้นพลังจะหมดแค่ไหนแต่กำลังใจเต็มร้อยอ้าวไปดีกว่า ทุกคนคะเดี๋ยวเราจะเดินทางมุ่งหน้าออกจากที่นี่ไปยังฐานกิจกรรมแรกกันค่ะ ทุกคนพร้อมหรือยังมีใครส่งเสียงให้มีบ้าง
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะแต่ว่ารถอยู่ตรงนู้นนะ หมายเลขหนึ่งพร้อมนะคะเชิญเลยค่ะ เอ๊ส่งเสียงด้วยทักทายเดินทางโดยปลอดภัยไม่ต้องซิ่งนะคะ หมายเลขหนึ่งมาแล้วหมายเลขสองมาเลยค่ะ หูหมายเลขสองสมาชิกแน่นทั้งคนทั้งน้องหมาไม่ต้องรีบนะตัวเอง เดินทางปลอดภัยนะคะ ไม่ต้องซิ่งมากนะ ขับปลอดภัยนะคะมือใหม่ของนี้ บ้านนี้ไม่ซิ่งไม่ใจร้อนแล้วก็ไม่วู่วามมีขนมให้ด้วยติดสินบนติดสินบนบอกเลย โอ้โห ขับรถดีๆนะบอกคุณพ่อด้วยหนูไม่ต้องขับนะลูกนะมันอันตรายนะลูกนะต่างจังหวัดนะ ขับรถดีๆนะคะ นี่ ฮัลโหล ฮัลโหลพ่อสองหนุ่มขับรถดีๆนะคะคุณพ่อ นี่อันนี้ทีมเราอันนี้ทีมเราหมดยังหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว วิ่งวิ่งวิ่งเร็วเร็วเร็ว สมาชิกแรลลี่นะคะตอนนี้ใครได้ยินเสียงนี้แอมบ้างเอ่ย
9ค่ะ
9
11สีฟ้าได้ยินค่ะ
11สีฟ้า
14สีฟ้าก็ได้ยินค่ะ
14สีฟ้า3หมายเลขเอง
5ได้ยินค่ะ
ข้างๆซ้ายนี่เบอร์อะไรเนี่ย
รอเบอร์6ด้วยนะ
อ๋อเขามีการบอกให้รอกันด้วย
19ก่อ18อยู่ค่ะ เบอร์20อยู่ตรงทางแยกไปหนองยาป้องค่ะ
20อยู่ทางแยกไปหนองยาป้องตอนนี้เราอยู่ไหนคะ ใกล้ทางแยกไปหนองยาป้องไหมคะ โอ้พี่คนขับรถตู้ไม่รู้
อ๋อตรงนี้เหรอครับนิ่งๆนิ่งๆอยู่นิ่งๆก็อย่าเพิ่งแซงอย่าเพิ่งแซงอย่าเพิ่งแซง
แต่บางทีเขาก็ทะเลาะกันนะระหว่างตากล้องกับคนขับรถตู้ ทุกคนในระหว่างที่เรากำลังเข้มงวดเฮ้ยเฮ้ยรถเฮ้ยรถมาอยู่ไหนอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวาวเฮ้ยวาอ๋ออยู่ไหนกันคะ มีดูกำลังวุ่นวายพี่ตากล้องทุกคนทำงานนะแล้วไงคะ มีหนึ่งสิ่งที่รู้สึกแปลกปลอมและผิดแปลกไปจากคนอื่นนั่นก็คือ แล้วดูนางนอนสิแล้วดูก้นมีนั่งสิ นี่คือครึ่งก้นเท่านั้นนะที่นั่งนะนิดเดียวเห็นไหม โอ้นางก็ชีวิตดี และแล้วนะคะตอนนี้ รถคันแรกค่ะก็เข้ามาอย่างสวยงามนะคะมีการโบกมือทักทายทุกท่านค่ะเมื่อมาถึงแล้วนะคะจอดใกล้ๆกันเลยก็ได้นะคะดูซ้ายดูขวาด้วยนะคะ
สำหรับฐานกิจกรรมแรกที่นี่คือ The Field Animal Stream สวนสัตว์แห่งแรกและแลนด์มาร์คแห่งใหม่ในเพชรบุรี ส่วนโจทย์ที่แต่ละบ้านจะต้องตามหากัน นั่นคือ เก็บลูกบอลสีในบึงน้ำพร้อมปฏิบัติภารกิจที่ได้ และตามหา RC ที่ซ่อนอยู่ภายใน The Field Animal Stream
เธออันเนี้ยเป็นแก๊งของเรามาด้วยกันเราขอเข้าได้ไหมล่ะเรามีบัตรนะ ตอนนี้มีคนมาเริ่มทำภารกิจออกไปตามหา RC แล้วนะคะก็เพื่อเก็บลูกบอลในน้ำนั่นเอง น่ารักเนาะสร้างความสามัคคี บ้านนี้ได้โจทย์อะไรคะ
ตามหาไข่เต่ายักษ์ใกล้ไซแมท13
โอเค โอ้ยไปคนเดียวเลยอะบ้านนี้อะแล้วกับกิจกรรม RC ค่ะเป็นยังไงคะมีความโหดร้ายอะไรบ้างหรือเปล่า
มากเลยแต่พี่ปล่อยเขาลุยคนเดียว <laughs> พี่ลุยอยู่กับลูก
มากตรงไหนลุยอยู่คนเดียวปั่นจักรยานถีบเรือก็อยู่คนเดียว หา RC เล่นเกมอยู่คนเดียว
พี่เสียสละ
เหนื่อยตรงไหน
พี่เป็นคนเสียสละ
สู้ๆนะเราเป็นกำลังใจให้เชิญเลยค่ะ อ่านโจทย์หรือยังคะ ได้อะไรเอ่ย
บันทึกโค้ด NNI โรงแรมสมุดอ๋อสมุดไม่ได้เอามา
นั่นไง
ไม่เป็นไรก็เก็บ
เก็บใบนี้ไว้ค่ะ แล้วก็เอาไปบันทึก
คู่กับนก
ใช่
ตัวที่มีสัญลักษณ์ Animal ดีตัวไหนอ่ะ
ทุกวันอังคาร5 ทุ่มครึ่งวันและเวลาสีชมพูค่ะทุกคน มาพบกับนี่แอมและหนูนิ่งๆ ในรายการที่จะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวทั่วไทยค่ะ ไปกับสัตว์เลี้ยงแสนรักกับ The Animal ลันลาคนได้พักสัตว์ได้เที่ยวค่ะ แต่ถ้าบ้านไหนไม่มีลูกๆสี่ขา ก็มาดูความหรรษาของหนูนิ่งๆก็ได้นะคะ
ร่วมยกทัพหรรษาโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All ขนมอบเดลิซิโอ ของกินถูกปากของฝากถูกใจ แม่กิมลัง
เอาเด็กน้อยมา แจ็คกี้ ส่งตัวแทนแจ็คกี้มานะ บ้านนี้ทุ่มทุนน่ะ ทุ่มทุนตรงที่คุณแม่กับคุณลูกพายเรือกันนะ แต่เขามีคุณพ่อมาด้วยนะ เรามาดูกันดีกว่าว่าคุณพ่อทำอะไรอยู่ คุณพ่อมีร่ม คุณพ่อมีร่มกลาง แล้วคุณพ่อก็ยืนถ่ายรูปให้คุณแม่ บ้านนี้ได้โจทย์ว่าอะไรคะ อะไรนะ โอเค ถ่ายรูปคู่กับนกจัดการเลยค่ะ บ้านนี้ได้อะไรอ่ะ อ่านว่าอะไรนะ
วันนี้จะเจอไหมอ่ะ
แปลว่า
นั่นน่ะสิ
เก็บใหม่
ลูกบอลตอนแรกหยิบมา ก็คุณพิธีกรไม่ได้บอกว่าให้เปิดก็ขึ้นมา เรียบร้อยเปิด อ้าว วันนี้จะเจอไหมอ่ะ
แปลว่า
คือมันไม่ได้ต้องไปหยิบใหม่อ่ะ คราวนี้หยิบเปิดก่อนไม่ได้วางไว้เหมือนเดิมให้คนอื่นมาหยิบ
ได้อะไรคะ
วันนี้จะเจอไหม
วันนี้จะเจอไหมหรอ แล้วเจอหรือเปล่า
เจอแล้วไง
เจอแค่วันนี้จะเจอไหมใช่ไหม เอาหาใหม่ สู้ๆนะ คุณพ่อค่ะรับลูกก่อน คุณแม่จะเผชิญชะตากรรมเอง บ้านนั้นได้ยังคะอ่านโจทย์หรือยังคะ
พายัวไปค่ะ
เขาบอกว่าพาย้วยไปแปลว่าอะไรเข้าใจไหมคะ แปลว่าเอาใหม่ค่ะหาลูกใหม่ ต้องหาบอลลูกใหม่แล้วลูกที่สองได้อะไรเอ่ย
ลูกที่สองก็ยังไม่ได้อีกค่ะ
ได้คำว่า
อะไรนะ พักก่อนดีไหม
ลูกที่สามล่ะ
ลูกที่สามก็ เขาบอกว่าให้หาใหม่อีกครั้ง ใช่
ลูกได้ลูกที่สี่ ฮะ
ใช่เจ็ดลูก
เฮ้ยเพิ่งรู้นะเนี่ย สุดยอด
ได้บอลใบเดียวพิธีกรบอกให้แกะอ่าน เขียนข้างในว่าให้หาต่อไป
บอลค่ะที่ลงไปจับกี่ลูกอ่ะ
เอามาลูกเดียวแต่ว่ามีแอบดูหลายลูกอยู่เหมือนกัน
ร้ายอ่ะ
ลูกแรกเสียใจอะไรสักอย่างอ่ะไม่มีอะไร ผมก็เลยต้องทิ้งไปแล้วก็ไปหาอีกบอลหนึ่ง
ไอ้ทิ้งนี่คือทิ้งลงไปที่เดิมใช่ไหม
ที่เดิมในน้ำ
ดูจากภาพความวุ่นวายแล้วค่ะมันก็ดูไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะสำหรับภารกิจนี้
ดูรายการ The Animal ล่ะเทปพิเศษกิจกรรมแรลลี่สุดมันสู้กันด้วยเสียงเห่ากับกติกาง่ายๆเพียงทายว่าสีอะไร น่าจะเป็นผู้ชนะส่งคำตอบมาได้ที่ Line ID @นิ่งนิ่ง ทุกรายชื่อร่วมลุ้นบัตรกำนัลห้องพัก2 วัน 1 คืนจำนวน1รางวัล และผลิตภัณฑ์อื่นๆมากมายติดตามประกาศรายชื่อผู้โชคดีในรายการเท่านั้นนะคะ และนี่คือรายชื่อผู้โชคดีจากสัปดาห์ที่แล้ว
Mission นี้ยังไม่จบเพียงแค่นี้ค่ะแต่ที่จบนั่นก็คือ เวลาของทางรายการค่ะเอาเป็นว่าภาพบรรยากาศความสนุกสนานในกิจกรรมแรลลี่สุดมันสู้กันด้วยเสียงเห่าครั้งที่ 6 นี้มีแอมขอมีภาคต่อในสัปดาห์ถัดไปนะทุกคนเจอกันอังคารหน้า 5 ทุ่มครึ่งค่ะ